สวัสดีครับ วันนี้ปีเตอร์หรีดจะพามาเปอะ ซอยจุ ใส่หมู ครับผม สำหรับมื้อนี้ ซอยจุกันอยู่ที่ เทียงนาพี่แหละครับเอา เบิ่งกันเด้อครับเด้อ กินซอยจุกัน หลากหลาย ครับ
นะครับนี่เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเนี่ย เออ เนี่ย
ครับ
ผมเรื่องว่า แม่เขาก็ เรื่องว่าเยี่ยมบ่
เอามนุษย์ที่ไม่กลัวเผ็ดก็เอาเลยสิ
ไม่หา
ไม่เอาออกนั่น
อ๋อแลกกินได้อะไร
ไม่ได้นะ
ไปนำไอวีแล้วบ่ได้กินได้
เอาคำใหญ่ๆนะคำใหญ่ๆเออคุยพักเด้ออืมนั่นแหละ
มามา มีนี่ก็เกียร์ข้าวบ่เนาะ
ได้
อื
หมุนออกนั่นหมุนหมุนออกนั่น
ม
เออ
นึกว่าเอาก้อนกินเอาเพชรให้เพิ่นรถ
มามา นี่ครับนี่เบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อ
ว่านึกว่าก้อนกินเพชรเพิ่นบ่ย่ำ
ครับครับ
ขลุ่นขลุ่นขลุ่นจะหน่อยแล้วเอาเลยบัตรเนี่ย
คลกคเล็กคเล็กคเล็กบาบเข้าไปเลย
เอาได้อยู่บ่เนี่ย
ซอยแม่ตัวนั้นน่ะน่ะน่ะ
ใช่เดี๋ยว
ยังครับ
ตับขาวซอยซอยแล้วแล้วโอ้ยแห่งคักเด้อตับขาว
กินทดแล้วไหม
อ๋อเตรียมขึ้นสตรีมญาติเด้อบาท
หลายมือหลายคนกินกันมันละมักม่วนเนาะ
กินแล้วก็แซ่บ
ก็เพชรบ้านผมบ่ได้บ่ บ่เพชรนะครับเฮ้ย
แต่ขี้กระเดือนก็จะมาทันได้ล้างเลยมือ
อืม
ล้างแล้ว
ของแซ่บ แต่ป่าได้หมดเห็นซี่เนาะ
พ่อใหญ่ปวงเด้อนี่ครับกินกับพ่อใหญ่ว่า แซ่บบ่พ่อใหญ่ปวง
แซ่บ
มา
สุดยอด
สุดยอดบ่
กำลังแซ่บเลย
สุดยอด
แซ่บเดือนหนึงก่อน
โดนโดนปีจังมีเธอหนึ่ง
เออ
ซ้ำตัวนี้จะไฟซ้ำ
เอามาเรียนเตรียมตัวได้พี่เอ้ย
มา
ของแท้บัดนี้ติ
อืมเอาคนแล้วบ่
โอ้ย
ขึ้นเฮือนบ่
ว่าโบซุกหรือว่าเบิ่มแบบนี้
สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวนี้นี่นี่ครับ ตอนนี้กำลังย่างอยู่เขาเอิ้นว่าเปอะพิสดาร กินแบบบ่ต้อง นี่ครับย่างเตาแบบ บ้านเฮาเลย ใส่ขวดพี่น้องเอ้ยไปหากินได้บ่ ยากเด้ ใส่เขาเอิ้นว่าใส่ขวด โอ้
อ่าเพราะอะไรยากนี่
ย่าง
ก็แล้วก็ย่าง
เฮาบ่ต้องไปอบโอ่ง
โอ้ยล้างมือก่อนไม่เสร็จกินอะไรเลยนี่ยังไม่ทันได้ล้างมือเลย
บ่ต้องไปอบโอ่งอบหยังเลยเฮากินแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ
เอาเลยบ่เมา ข้างเนาะญาติเฮาอะ มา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 
คำเขานี่เอาแบบ คำตาสวดพุ่นเด้ มันแซ่บเด้ก็สิว่า
เฮ้
ว้าย
มันฮ้อนเฮ้ย
บ่ได้เอาคำน้อยเด้พี่น้องเอ้ยโพดแต่ละคำนี่ เบิ่งผักก็หลากหลายขนาดพู้ผักนี่
โอ๊ย
เออ ตอดขา
ญาติบ่ทัน
พริก
ไปได้พระเอกครับอีตาคำเอียวนี่เด้อ
รอด
เออ
หมดไงพูด
ถ้ายิงมือมาใส่มีดก็มีบัดนี้อันนี้ก็มีเบิด
เออสวัสดี
เอาส่วนนี้อุ้ย ไข่แน่
จะไปญาติเจ็บนะ
เขาเอิ้นว่า
เนี่ยๆเขาเอิ้นว่าบักพริกขอเด้อนี่เด้อ
ฮะ
บักพริกขอ
พริกขอบ่ครับ
ไปขอมา
โอ้บะ
เขาเลยเอิ้นว่าบักพริกขอ
ครับครับ
เห็นไหม
โอ้ยเอาเอาเอา
มันสิออกไปทำนองหวานๆเด้บักพริกขอเนี่ย
ซื้อทั้งซื้อทั้งสิบบาทแล้วยังคอไหม
มันสิบ่เผ็ด
ซื้อเขาทั้งสิบบาทยังคอไหม
อืม
โคเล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  ยัดเข้าปากเลย
อืออือทำหล่น
อืม อืม
ขับเนาะ
อืม
อืม
เอาหืออีกนี่ตามด้วยพริกนะครับเพิ่นสิกินหมักเผ็ดได้จักซองหน่อยอันผู้ผู้ใหญ่นี่เอาเทีเดียว
ไม่ได้ได้ขออนุญาตนำหมอแลหรือยัง
ไม่
ฮะ
ขออนุญาตนำหมอแลยัง
ไม่บ่ พอแล้ว
ขออย่างนี้
อืมปกติไม่บ่ไปโซเชียลเด้อ
เออ
มาปวงมาพี่เจ๊
ถ้าหมอแลบ่ให้ ไปฮะ อืม
กลับเข้าเลยแหล้วโห
รสชาติของชีวิต
นี่กินแบบบรรยากาศบ้านทุ่งครับ เฮาซอยจุ ซอยจุบ้านทุ่งบ่แม่นว่าซอยจุ
อืมของแม่บ่เผ็ดดีเนาะดีกว่าเว้ยหวาน
เอาดูยำดูครับ เอาอีกนะ
อืม
โอ้ยโห
จังหน่อยเพิ่นก็จมว่าโอ้ยฮ้อนท้องดิ
อืมหวาน พริกหวาน
มันเพชรหวานเพชร
หมดข้าวสามติ๊บแล้วยังบ่พากันอิ่มอยู่เนาะ เลิกอยู่
มันแซ่บไปเนาะ
แซ่บเนาะ จังซี่แหล้วมันกินบรรยากาศแบบบ้าน บ้านทุ่งบ้านทุ่งเนาะ
อืมถูกทง
ครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อผู้
มันไทยเรื่องไม่ก็มีเด้อ
บรรยากาศ แพนไปเรื่อยๆ
โล โล เออ ปกติของคนตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเขาจะถืออะไรไปด้วย
คือน้ำ คือน้ำ
เขาไปถือได้เดี๋ยวเขาตั้งไว้
เพราะต้นไม้มีอย่างเดียว คือ
คนตัดไม้ทำลายป่าเขาไม่ได้ขโมย
น้ำน้ำ น้ำมันดับ
เขาไม่ได้เป็นขโมย แต่เขาต้องถือขวานเรื่อยๆไปด้วย
โอ้ย
มิฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นคนตัดไม้
ย่างว่า
ย่างย่างย่างขึ้นย่างเลย
อืม ซอยนำกับประทันมัน
จักแซ่บจักแซ่บบ่แซ่บซอยน้ำก็บ่ทัน
มาตี ตีเบิดแล้วกันมามามาเดี๋ยวจัดการเลย
หมดเขียงเลยผู้
จัดการเลยก่อนมาอีกแม่ผมเข้า
ตำบทันนี่ลีกินบวงได้นี่
ยังไงเข้าไป
กินอะไรได้นี่บวงเนี่ย
อ
บ่ทันอะไรกินบวงยี่
ืม อ๋อ
โอ้ยเอาไว้ซุมหมูกินก็เนาะ
อ่าลืมคนเข้าเลย
อ้าวเขาขึ้นไปปะ
โอ้ยลุงเอ๋ยเข้านี่ฮัน <coughs> จริงๆแล้วคุณประโยชน์ล่ำเลือเลย เข้าหน่อยก็มีแห้งเข้าหลายก็มีแห้งถ้าเข้าแล้วฮะ
มันจะเข้าแล้วมันเข้าลายเลยนะ
ถ้าเข้าเครื่องหนึงได้ซะ
เข้า เข้าเข้าออกออกปะ
ครับ
อันนั้นก็มีแห้งคือกัน
เข้าเครื่องนึงได้บ่
เข้าเครื่องนึงก็มีแห้ง
โอ้
ว่าแต่เข้า
เข้าเครื่องนึงก็พอเนาะ
บ่ได้นะถ้าเข้าแล้วมันจะเข้าเบิดเลยนะ เห็นบ่
แต่ว่าอดใจไว้บ่อยู่
เห็นบ่อืมเบิดนะ
อดใจไว้บ่อยู่
มันเข้าเข้าเบิดนะ
ซอยน้ำฮอดบ่ทันเนาะโอ้ยแซ่บคักบ่คัก
โอ้ย
เมื่อกี้คนช่วงหลังๆคนเขาเบิ่งไล่กันใช้ได้อยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ หลายคนสิบกว่าคน
อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเนี่ยเด้อ ผ่านทางช่องของปีเตอร์หรีดนี่แหละครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับบ๊ายบาย